ที่จะดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
โอ้มองนี้ก็ตัดไปแล้ว
มื้อนี้กันพามาเลาะสวนมะนาวอีกแล้วค่ะ
มองนี้ก็ตัดไปแล้วก็มี
สวนมะนาว อุ้ยหมากใหญ่ขนาด หมากใหญ่ใหญ่ สองลูกละใหญ่ขนาด อันนั้นละบ่
พรุ่งนี้ก็เก็บไปให้ลูกค้าแล้ว
เก็บ เก็บลูกค้า เก็บให้ลูกค้าได้แล้วนี่ สองลูก
มันไม่มีอันกิ่งตอนแล้วกิ่งตอนเบิร์ด
อันนี้สองลูก กิ่งตอนเบิดละบ่เอามันไผ่จะเอากิ่งตอนบัดนี้
มันเป็นรากแล้วก็ตัดไปตัดไป
กิ่งตอนแล้วก็ตัดไปให้ลูกค้า
มันหมดแล้วทีนี้
เป็นล่าง หมดแล้วบ่
ต้องเริ่มทยอยสอนใหม่
ทยอยตอนทยอยตอน มันนะ พุ่มนี่ใหญ่ขนาดเลยนี่
ใช่
นี่
ลูกโต
ลูกใหญ่ๆ
ช่วงนี้มันกำลังเต็มที่เพราะว่าฝนตกใส่
ฝนตกใส่เนาะ
หมานี่จะหมายังไง จะเบิ่งหรือหมา
ใส่
ตัว
โอ้
อันนี้ติดดินอยู่ด้วยนี่
โอ้เอาขึ้นเลยไหมค้ำขึ้นเลยไหม
น้ำเยอะ
ค้ำขึ้นเลยไหม
ข้ามขึ้น โอ้โอ้
ค้ำขึ้น ค้ำขึ้น
ไม่มีที่ค้ำหรอก ไม่มีที่ค้ำ
ห้ามีที่ค้ำเนี่ย
โอ้รุดเลย
มันอยู่ดินค่ะ โอ้มาแน่มันค้ำให้มัน
ทำไมมันก็ร่วง
ให้มันอยู่สูงๆเนี่ย
ฝากไว้ใน
ฝากไว้ดิ
ฝากไว้
โอ้
จะล่าง
ฝนตกใส่เราข้างล่างเลย แหนมักนาว
มันแดดให้ห้องนี้เสีย
หมากใหญ่ขนาดเลย ใหญ่ใหญ่ มะนาวลูกใหญ่
สมบูรณ์
สมบูรณ์ดิ ตัวที่มันเหลืองๆบ่มีน้ำ หืม
ถ้าถ้ามันเหลืองเหลืองก็มีหลายเหลือง
หืม
ถ้ามันเหลืองแห้งเหลืองฝ่ายเดียวนะมันเหลืองแดดเลย
บ่
ถ้ามันเหลืองแบบว่าเหลืองเบิดหน่วย
โอ้
เหลืองแบบสมบูรณ์ก็มี
อันนี้ดิมันแก่แล้วบ่นี่ เอาเปียกขึ้นหักแล้วอันนี้
บ่มีอะไรเลย
ฮะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วบ่ เอาเครืออย่างไร เครือมามุ้ยบ่ <laughs> มามุ้ยกัดได้โอ้อันนี้มันเหลืองแดดดิอันนี้ ต้นนี้มันคืออันเหลืองแดดท่าน
มันแดดแห้งมันก็เหลือง
โอ้ยต้นนี้มันหลายโพดเลยนะ
ก็เขามาปลูกก็มะพร้าว
ฮะ
ไม่ใช่ก็มะพร้าวปลูกไหม
ใส่ต้นมะพร้าวโอ้ยเหลืองแห้งตัวนี้ ดกโพดทางเหลืองแห้ง
มาถ่ายเอาห้างนี้เดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่ ออกไปทางไหนบ้านี้
จะร้อน
ไปเจ้าข้อทางออกเลยบ่นี้
มีทางห้างนี้เดือนห้างห้างเผิ่งว่าเขาเอิ้นหยัง
บ่
ห้างเผิ่งเดือนห้า
ใส่บังดู ไปเบิ่งห้างมิ้มห้างผึ่ง น้ำผึ้งเดือนห้า
ถ่ายไปแล้วมีคนมาลักของข่อยปะ
ใหญ่บ่
ไปถ่าย ไปถ่ายไป
ไม่รู้หรอกพิกัดอยู่ไหนไม่ได้ว่า
มันใหญ่
ไม่ได้ว่าว่าพิกัด
ซ้ำจานนี่แหละ ซ้ำจาน
พิกัดสวนโอ้ โอ้ โอ้ย เอวแก่แล้ว เจ็บเอว
คนป่วยคนเฒ่า
เอวแก่แล้ว
ยัง
ใส่ ไปทางไหน
นี่ยัง
มาทางนี้บ่ โอ้
ไปได้หลายทางมากพี่มันจังไม่ได้หรอ
บ่ ร้อนหลายเอว
พี่แจ๋เห็นไหม
ใส่ใส่
เดินไปเลยขึ้นไป
ใหญ่บ่
ห้างสุดท้ายค่ะต้นสุดท้ายแล้วกัน ต้นมะพร้าวปลูกใหม่
ใส่ใส่ ใส่คือบ่เห็น ต้นมะพร้าวเลยต้นหยัง
ยังไว้อีกยังไว้อีก
มะพร้าวพันธุ์ไหน
พันเตี้ย
เตี้ยบ่หัน
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว พันเตี้ยบ้านแพ้ว
ปลูกลักษณะการปลูกคือปลูกในแนวนอน
ปลูกแนวนอน
แล้วก็ให้เห็น
แล้วมันจะต้นเตี้ยบ่แล้วก็หันไปทางทิศตะวันออก
เออ แม่นแล้วก็ให้เห็นอันตุ่มอันนี้นะ
ฮะ
เพราะว่ามันยังสังเคราะห์แสงอยู่เนี่ย
สิ
อืม ให้มันเห็นหากอย่าอย่าเห็น
โอ้ โอ้
มันเด้ต้นผึ่งต้นผึ่งปุ๊บปุ๊บ
ใส่ใส่ ใส่ โอ้โห ไหนไหน โอ้ห้างมิมบ่อันนี้ ห้างมิมบ่ฉัน ห้างมิม นี่เขาเอ้ยว่ามิมบ่ ห้างใหญ่อยู่ ห้างมิมห้างมิม มิมมิมมัมมัม โอ้ มะละกอ มะละกอ หมักฮุง อันนี้ท่อหยัง ท่อหยังอันนี้ โอ้ฮันดิ ต้นใหญ่ได้มาอันนี้ฮะแซบได้มะฮุงต้นอันนี้ มะฮุงอันนี้แซบได้ มันจะแซบ กินแล้วอร่อยได้มะฮุงอันนี้ มะฮุงพันธุ์นิโก พันธุ์นิโก มะฮุงพันธุ์นิโกใบมันจะใหญ่ อันนี้ใบใบธรรมดาอันนี้มะฮุงธรรมดา อันนี้ก็มะฮุงธรรมดา โอ้ทานตะวันคือใหญ่แท้ โอ้มีหางมีมพร้อมได้เพิ่น สวนเกษตรกร เกษตรกร
ตามมะม่วงแล้วไม่ใช่เลิศแล้วค่ะอีเลิศ
ไปเลยเบิดติ
ที่แห้งกับ
ตำมะม่วงใส่ผักอีเลิศ กินกับผักอีเลิศ ดกขนาดอะไรมอง นาว มะนาวก็ดกดก ต้องตัดกิ่ง ตอนกิ่งขาย ตัดกิ่งตอนกิ่งขายด้วย ไม่ได้ขายแต่แต่ลูกมัน ขายต้นมันพร้อม โอ้ยหน่วยนี้ใหญ่ขนาดนะ ใหญ่ไกล ใหญ่ไป ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ขนาดจักปีแล้วนี่ ปลูกมาจักปีแล้วคือต้นใหญ่ฮะ ตั้งแต่ไปผมบ่ตั้งแต่ปลูกแล้วก็ไปบ่ ปลูกแล้วก็ไปแม่นบ่ โอ้เดี๋ยวต้นหง ฮะ
หน้าในโดนเลย
จักปีละ ปลูกแล้วก็ไปนอกนะ
ตายแล้วหมาก
ปลูกแล้วไปนอกค่ะบ่
บอ
ปลูกก่อน
ไป
ฮะ
ค่อยมาแต่อันนั้น
หื
ค่อยมาแต่สมุย
บ่ มาแต่สมุย จึงได้มาปลูก
อยู่สมุยกับปีเดียว
มันคือต้นใหญ่แท้สัน
ต้นใหญ่
เป็นน้ำดินบ่
อยู่ดอนยาแบบแห้งสูง
เออ
ที่หาบง
เป็นน้ำดินงามบ่ ดินงาม เป็นน้ำดินพร้อม เป็นน้ำห้าวใส่ใจน้ำ หมากลายหมากใหญ่ ไม่แต่หมาก อันนี้คือแตกละ มันแตกมันอันซุกโพดบ่
หมากมันบ่
เออแม่หมากมัน
ได้น้ำหลาย
น้ำไหล น้ำไหลจนแตกนะ ฝนตกใส่ในฮดแน่ติ ลูกมันจนอันจนเบ่งแห้งนะ เบ่งไหล เอาเปิดน้ำละ สิบ่ฮดเปียกคนบ่ คนสิบ่เปียกบ่ โอ้ยสวรรค์ต้นมะฮุงนี่ขนาด ใหญ่ ได้ใจ อร่อยเด้อมะฮุงอันนี้เด้อแซ่บ กล้วยน้ำว้าบ่ น้ำว้าอันใส่มันเหลืองนะ มันจะแซ่บเด้ ใส่เหลืองกล้วยน้ำว้า
คอยตัดถิ่มเบิดมากล้วยหันที่จริงมันเป็นป่ากล้วยเบิดอันนี้
ใส่เหลือง ฮะ บ่ ปลากล้วยเอาคือบ่เอาไว้แน่
นี่นี่หันเป็นต้นกล้วยเบิด
เด้ คือบ่เอาไว้
นักเพราะว่ามันบอกมันหก
กล้วยกล้วยฮะ
มันหก
เอาไว้ถ้าอันกินหมากมันนำนี่แหละ เหลือไว้สามต้นนี่บ่สี่ต้นพอได้มันขึ้นมา
ที่จริงอันพังเบิดอันนั้นกับ
ฮะ
อันนั้นกล้วยส้มอันนี้สงสัยกับกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าตัวใดกล้วยตัวใดกล้วยส้ม
นี่นั่นกล้วยตีบ กล้วยตีบแบบนี้
ใส่
ดูตาถิ่มไปแล้ว
โอ้ตาถิ่มเลยดิ
มันเป็นชิ้นที่สอง
บันนี้สิตอนบ่บันนี้
ที่ปลูก
อันนี้ลงใหม่
ปลูก
ลงอัน ลงมาหุงใหม่
ลงส่งไว้
โอ้ใส่ถุง
สร้างแต่จะเอียงมากัดมัน
แมงน้อยๆนะบ่
อันนี้อันนี้สงสัยเปื่อย
แมงน้อยๆนะ
มะเขือเคลื่อน
กัด กันย้อนมัน
มะเขือน้อย
มะเขือน้อย โอ้เหลืองอุไร
ไปสอนมา
ดอกไม้เพิ่น
สอนมาไปเฮือนอีเด็ก
เหลืองอุไร มีจากต้น
ทำเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกด้วย
ไม่เกินเดี๋ยว
เหลืองอุไร
พอไปซื้อน้ำหมอเอกไม่ปลูก
เท่าใด
เดี๋ยวสิไปตอนไว้ให้ อยู่เฮือนกันนั่นสอนได้อยู่เฮือนมันเกิดให้
อืม เหลืองอุไร อันนี้เบียร์อันมะฮุง
ต้นนี้สั้นนี้หันหาสิบบาท
ห้าสิบบาท จำนะบอก
ซื้อน้ำหมอเอก
เพราะถ้าไม่ว่าขยะอีกก็ได้หลายเติบได้มะฮุงเนาะ
ได้ ได้เป็นร้อย
ได้เป็นร้อยผล มันต้นน้อย
โอ้ยหีโอ้ย
ต้นน้อย เป็นอย่างฮักแล้วอ่ะ
มันรุดแล้ว เนี่ยนี่แห้ง ก็สิขึ้นอยู่ว่า
ฮักละ มันรุด รุดออกจากอัน ที่เราอัน
เบา
เบามาหาติ
สิขึ้นบ่ขึ้นแล้วปุดเลย
เบาตอนกิ่ง ทำรุนแรง
นี่ ถ้ามีบุญก็ขึ้น
ถ้ามีบุญก็ได้ ได้โชว์ติ คือเป็นอมครึมอยู่ท้องฟ้าเนาะ มันจะตกอีกบ่ฝน
เอาเอา
ถ้าตกอีกก็โอเคแล้ว แต่มักแตงกับมักถั่วหั่นน่ะ มักแตงหามันจะอันหึมหลายโพด
มันเป็นอย่างนั้นมันแต่
มันส่องลงไปหาดินบ่ได้มันก็เลยหึม
ปกติมันเป็น
อืม ส่อง แดดแดดส่องไปหาดินบ่ได้เลยหึม หล่นมันห่วงมัน จะเปลี่ยนงานใหม่แล้วติ
เดือนกรกฎา
กรกฎา
คมกรกฎา
ทีนี้ก็ได้มาแต่ยามมื้อแลงแม่นบ่สวนบัดนี้
เด็กน้อยเปิดเทอม
สวนก็ได้มาแต่ยามมื้อแลงแม่นบ่
เออ
ตอนเช้ากับตอนตอนแลง
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
วันหยุด
มาได้แต่เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดติ ยามมื้อแลงก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่น
โอ้ยจนหมุนไม่เต็มนะ
ฮะ
มันหลุดออกจากอันนั้น
มันก็เลยอัน ลอยอยู่บ่
จนหมุน
มันบ่อยู่เลยบ่ มันหมุน
ที่คืน
อืม จะคืนอยู่บ่ จะเหลืออยู่บ่
ทางกัน
ลอยอยู่ติ
หมุนติ้ว
วันนี้ก็ไปแต่เสาร์อาทิตย์มาแต่เสาร์อาทิตย์แล้วเนาะไปสวนเนาะ อ๋อเรียกแล้วบ่ ไปเจอคนเยอะแยะเนาะ
ไปเลี้ยงอันนั้นไปเป็นแม่บ้านเนี่ย
บ่
ไปเป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
เขาเคยเป็นเป็นแม่บ้านนี่ค่ะ บัดนี้หมู่ค่ะเป็นผอบัดนี้
เออ
ก็เลยอยากให้หมู่ไปซอย
ติ อืม
เพิ่นคุมครูบ่ได้
เป็นหยัง
หมายความว่า คุมได้อยู่แต่มันบ่ได้ใจอะนะ
เออเออเอาผู้นี้ไปบ่
ต้องเอาคนที่คนที่รู้จักกันไป
รู้จักกันไปเว้ากันได้
เล่ากันได้เออมึงเอ็ดนั้นให้กูเด้อเอ็ดอันนี้เด้อบ่แม่นจังซั่นจังซี่ก็บอกได้นะ
เออ เออ
ถ้าบอกคนอันบ่แม่นคนเฮาค่ะ เครียดหยังนิ่งเบ้อ
อืม
เงินเดือนก็บ่หลายดอก คือว่า ถ้าใจรักอะเอ็ดได้อยู่
อืม
ใจรักนี่หมายความว่า คือเสียสละเด้
อืม
ซอยไปซอย
ช่วยกัน
สังคมซอย
ช่วยเหลือสังคมติ
เออคืนไปนั้น
อืม
ไปซอยสังคมซอยเด็กน้อยซอยทุกอย่าง ถ้าไปคิดเงินเดือนกะมันบ่บ่คุ้มดอก
อืม
ก็ลองเบิ่ง เฮ็ดได้ทุกอย่างแหละ
เฮ็ดได้เบิดติ ทำได้ทุกอย่าง ผู้หญิงคนนี้ทำได้ทุกอย่าง
ลองไปเรียน เด็กตัวนี้ก็บ่อยากเป็นกัน
อืมเอามันนั่นอยู่บ่มันไหลอยู่บ่ ไหลอยู่บ่
ห้างบ่หลาย
หากบ่ไหลมันอยากไหลติ มันอยากลอย
ห้างบ่หลาย
เรียกว่าหากมัน หากบ่ปานใดนะ
อืม
หากมีสองสาม
สี่ห้าหา
ตะลองหนึ่ง
คือว่าหมู่เพิ่นน่ะออกเบิดแล้วเหลือแต่เพิ่น อย่าเอาอย่าเอา
มีมีบากพร้อม นี่ก็ตัดกิ่งโตเลยนะ ตัดกิ่งต้นอีก
เขาสิจ้างเขาไปปลูกต้นไม้เหรอเบิ่ง
บ่ แม่อะไร
เพราะว่า
วันนี้มีต้นอย่างอยู่ในนี้เอาไปปลูกแล้ว
มันอันนั้นเขามาเอาได้มัน
บ่มีอย่างในสวนนี่กะ ซื้อจากสวนเธอไปปลูกอย่างนี้แหละ
ไม่มีล็อกสูซื้อ <laughs> บริจาค
ฮะ บ่
บริจาค
เวลาอัน มีบางนาวกินกัน มีในหม่องนั่นติ ในหม่องอีกงานน่ะติ
คนเป็นร้อย
เป็นร้อยบ่ บ่ ติ
เป็นร้อยอะไรพนักงาน ร้อยกว่าคน
อืม
นักเรียนหันร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
เด็กเด็กเด็กอนุบาลค่ะ
โอ้
วันนี้ยัง ผู้ใหญ่ผู้หยังอีกเด้
อืม
นายกนายหยัง
ทองอุไร
นายกปลัด ทุกคน
กับมะนาว ชำกิ่งมะนาวกับทองอุไร
อันนี้ได้สองต้น ใส่ให้เต็มเต็ม ดินนี้ก็ต้องเตรียมไว้ได้ทำสนามบางงาม
เตรียมติ เตรียมที่ว่าอันดินอันที่เผาแกบมาบ่
ดินช้ำ แล้วคำว่าสิเอ็ดอันนั้นต้องเตรียมดิน
ดินเผาแกบ เตรียมดินอีก
ต้องไปซื้ออันดินอันนั้นอันนี้ก็แกบแกบดำน่ะนะ
แกบดำ
เออเมื่ออื่นสิเอา อันนั้นไปส่งเรา ที่ไปเอาขอซื้อแกบดำแล้วเราซื้อตรงนี้
แกบดำนั้นบอกแกบดำกับอัน
เออที่เราซื้อมาค่ะ
กับคนที่อัน บีข้าวปุ้นน่ะบ่
อืม
เรามีแกบดำด้วย
ต้องมาผสมหลายอย่าง
อืม
เพื่อสิได้อืมมันมันจะงาม
แกบดำหาดิ
มันบางงาม
มันต้องงาม ถ้าไม่ไม่ไม่ครบสูตรมันก็จะไม่งามนะบ่
จะเป็นแบบพื้น
ครบสูตรแล้วมันก็จะงาม ว่าอันนี้โดขนาดเลยคุณ ไม่งง
ๆตัวนี้ปกติบ่เป็นหมากเนี่ย
เออดูดิ
หาก็สิเป็นว่างข่อยมาอยู่นี่
หก หกลูกคุณ
ผู้ได้เป็น ตัวนั้นแม่นซิปครัวคุณบ่
หื ใส่
ผู้ผู้คุณนะ กำลังกำลังใหญ่กำลังสีเหลือง
กำลังสีเหลือง ใส่ต้นไหน
เด้อ
โอ้ ซีผ่านแล้วนะ
เห็นตอนนั้นยังน้อยๆอยู่
เออ เบิ่งดู โอ้ มันสิบไปแล้วนี่ โอ้เป็นจีจีอยู่เลยพอดี เอา จับเลยนะ สามหก เก้า สิบ สิบสองสิบสามพอได้นี่ สิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้า <laughs> สิบสาม นับอันเก่า <laughs> นับอันเก่าตัวทางนี้ <laughs> สิบสาม โอ้สิบสามโลผลโอ้ ดกขนาด ใส่ เพิ่นไอ้หยัง เพิ่นเอาลงบ่ เด้ อันนี้ซ้ำละ พร้อมขายแล้วอันนี้ ไม่เหี่ยวแล้วอันนี้ไปขายได้ พร้อมออกจำหน่ายแล้ว คลิปนี้ก็อันขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ชมสวนมะนาว พอแค่นี้ก่อนจ้า ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม รับฟังค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า